เป็นยังไงบ้างตอนนี้ไทก้า
โอ้ยพูดเก่งมาก ด้วยพูดคำพูดที่แบบ เราไม่คิดว่าเขาจะพูดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมามีวันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ใหม่กันไหมเปิดประสบการณ์ใหม่เอาคำนี้มาจากไหนหรือแบบเนี่ยมามีไทก้าฝันว่าไทก้าตื่นอยู่ในห้วงนิทรา <laughs> ห้วงนิทราอะไรอ่ะ <laughs> น่าจะแบบฟังนิทานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบตลกแล้วแบบทะเลนบางทีถอดกางเกงเต้นแก้ผ้าให้ดูอย่างเงี้ยก็โอ๊ยกล้า
ไปเอามาจากไหน เออจริงๆต้องแบบก็แบบเตือนเตือนเขาไหมว่า
มันอยู่ในสายเลือดแน่ๆ
มันมาเลย
หรือแบบ เออพูดแบบพูดคำทะลึ่งทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เออจริงๆต้องสอนเขายังไงบ้างเพราะด้วยแบบอ่ะบางทีแบบอ่ะมีคำทะลึ่งหรือทีคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยนะ
สไตล์พ่อเขาบางทีเขาเขาพูดกับเพื่อนหรือเราไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่กับเพื่อนเพื่อนพ่อเขาผู้ชายทั้งนั้นก็จะมีมาแต่ก็จะบอกเขาว่าเอ้ยคำนี้ถ้าป๊าป๊าพูดอะไทก้าต้องบอกนะว่ามันไม่ดี อย่างเออเขาก็จะบอกเนี่ยป๊าป๊าพูดว่าวะ อ่าแล้วก็เออเนี่ยเห็นไหมไม่ดีมันไทก้าอย่าไปพูดตามนะเป็นแบบแบดกายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะสอน
อืม บางทีเขาหลุดคำมาเราตกใจไหม
ใช่แล้วก็มีแล้วก็มีตกใจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกเขาว่าเอ้ยมันไม่ดีนะคำนี้อย่าไปพูดไปฟังใครพูดมาได้ยินอากงกับป๊าป๊าพูดอะไรเงี้ยเออเนี่ยก้าต้องจัดการมาฟ้องมามีเลยเดี๋ยวมีจะไปจัดการค่ะ
เออเราต้องบอกไหมคุยกับเพชรจ้าเองไหมหรือคุยกับใครเองไหมว่าเราอย่าพูดต่อหน้าลูกหรืออะไร
คือเรื่องพวกนี้นิวว่าเขารู้อยู่แล้วอะบางทีเราไม่ต้องไปย้ำให้มาเขาแบบ ฉันรู้นะฉันรักลูกฉันก็เลี้ยงลูกอะไรเออเราก็ไม่อยากจะพูดเยอะ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะ
คือเรามาเตือนลูกเรา
ใช่ค่ะแล้วเพราะเราเคยบอกเขาไปแล้วไงเราก็มาสอนลูกเราแทนด้วยอย่างเงี้ย
ไทก้าว่าไงบ้างพอเราบอกว่าไม่ได้ไม่ดี
เขาก็ครับครับครับเขาก็ฟังเขาก็เชื่อฟังเขาก็ไม่อยากพูดไม่ดี
อืมต้องพยายามบอกเขาไหมว่าอ่ะคำนี้ไม่โอเคนะไม่
ใช่บอกเขาตลอดค่ะคำนี้ไม่ดีทำแบบนี้ไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยเสียงดังตะโกนไม่ดีนะ
อืม
เป็นแบดกายนะเขาจะไม่ชอบแบบไม่ชอบเป็นแบดกาย
อ่าคือเขาจะไม่ชอบเลยตรงนี้
ใช่ค่ะ
ต่อเข้ามาเยอะไหมตรงนี้
เยอะค่ะเยอะเยอะก็มีเรื่อยๆเลยค่ะอย่างซีรีส์ก็มีสามเรื่องใช่ค่ะตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จไปแล้วสองเรื่องแล้วก็เรื่องนี้กำลังจะถ่าย
เออแล้วว่าตอนนี้อยู่ในช่วง make money
เมคค่ะเมคไว้ก่อนเมคไว้ปลนเปลือตัวเองในอนาคตค่ะ
เรียกว่าอะไรเข้ามาถ้าเกิดดีๆคือรับหมด
ใช่ค่ะอะไรที่แบบเอ้ยเราอ่านบทแล้วเออดีนะมันเหมาะกับเรามันเป็นอะไรที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำเราก็จะทำคือตอนนี้บอกตัวเองว่าเราจะทำอะไรก็ตามที่เราอยากจะทำอืม
อืมแสดงว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อยู่ไม่ได้แล้วลูกเข้าโรงเรียนด้วยแล้วทีนี้ก็ว่างแล้ว
อืมคือมันสำคัญมันตรงนี้พูดมันสำคัญต้องแบบหาเงินต้องอะไรหลายอย่าง
อืม ใช่ค่ะแล้วเราอะทั้งสร้างบ้านซื้อคอนโดใช่ไหมแล้วก็ดูแลลูกด้วยก็ต้องเนอะทำงานเนาะ
เออแล้วตอนนี้หนักขนาดไหนบ้างแบบพอแบบ โสดโสดสาวโสด
หมายถึงอย่างนั้นหนัก
มันหนักขนาดไหนบ้างตอนนี้สาวโสดที่ต้องดูแลหลายอย่าง
อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าเราเลือกทำในสิ่งที่เราชอบอะไรที่เราไม่อยากทำเราก็ไม่รับเราก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนเราได้ทำอะไรที่เราชอบมันก็
ไม่ครับ
happy อะค่ะ
อืมอะไรคนเป็นห่วงเหมือนกับว่าเราต้องดูแลทุกอย่างทั้งลูกทั้งหลายๆอย่าง
ใช่มันจะเป็นเรื่องของการ manage เวลามากกว่า เพราะว่าลูกเข้าเรียนเราก็อยากเป็นคนไปรับไปส่งใช่ไหม แล้วก็ด้วยซีรีส์ด้วยด้วยงานด้วยด้วยช่อง YouTube ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบดูตารางจัดตารางดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะพอกลับมาทำงานแล้วแบ่งเวลากับลูกกับอะไรไง
คือไทก้าเนี่ยก็คือไปส่งตอนเช้าตื่นมาทำอาหารไทก้าไปส่งตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายสองก็ไปรับ พยายามจะไปรับไปส่งให้ได้มากที่สุด
อืม
ใช่ ส่วนวันไหนที่เป็นละครเราก็จะบอก กับพ่อเขาเลยว่าเอ๊ะตารางนี้นะแล้วคือเราจะมีเหมือนเป็นปฏิทินครอบครัวแปะไว้ที่หน้าตู้เย็นบ้านพี่เพชรวันไหนนิวมีงานนิวก็จะมากากบาทวันไหนพี่เพชรมีงานพี่เพชรก็จะมากากบาทเพื่อที่เราจะไม่รับงานในวันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะเอาลูกเราเป็นหลัก
เออ คือว่าต้องตกลงกันว่าต้องไม่ชนกัน
ใช่ต้องไม่ชนกัน ลูกต้องมีไม่พ่อก็แม่ จะไม่มีแบบเอาไปฝากอากงอาม่าหรือฝากใครเราอยากแบบ มีให้เป็นพ่อกับแม่
อืมคือนี่ข้อตกลงกันเลยว่าทุกวันต้องมีคนไปรับ
ใช่ค่ะต้องมีคนไปรับไปส่ง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ